วันนี้ลุงจะพาไปไหนเรามาแลกกันเลย ลุงพาไปไหน
ก่อนที่ไว้ลบบานฉันมาถึงแม่ฟ้าหลวงแล้วฉันก็อยากจะไปเที่ยวมั่งเลยพี่น้องไปประมาณไม่ถึงห้าสิบกิโลก็คือจากแต่ว่าฉันหาหมอจากโรงพยาบาลเชียงรายแล้วก็ฉันมาพักบ้านเพื่อนลุงที่แม่ฟ้าหลวงมาอยู่เชียงรายเจ็ดแปดปีแล้วฉันอยากมาที่นี่มากเลยพี่น้องนั่นก็คือแดนท่าขี้เหล็ก ที่แม่สายจังหวัดเชียงรายมันอยู่คนละฝั่งกันเลยกับที่ฉันอยู่คือที่ฉันอยู่นี่คือฉันอยู่จังหวัดเชียงรายแต่ว่าฉันอยู่ติดกับเขตจังหวัดเชียงใหม่เหมือนคือคือคนละฝั่งกันนะตึงอันนี้มันก็เลยอยู่ห่างเมืองเชียงรายนี่คืออยู่อีกคนละฝั่งกันเลยกับที่ฉันอยู่วันนี้ก็เลยให้ลุงพามาเที่ยวสักครั้งแต่ว่าคือไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรก็คือมาเล่โกนั่นพี่น้องเออว่ามันเป็นบันเปลือนนะว่าแต่ว่ารู้ว่าเออเขาขายของขายอะไรปะเนี่ยแต่ว่าฉันไม่ได้ไปเออฉันไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะฉันอยู่ฝั่งนี้นี่เลยพี่น้องตึงแล้วด่านเมซ้ายตึงอีกฝั่งหนึ่งหลังเขาข้างหน้านู่นเออนู่นแต่ว่ามันเป็นซุ้มอยู่ข้างหน้านั่นคือเขตแดนท่าขี้เหล็กแต่ว่าฉันจะอยู่ฝั่งนี้มันจะเป็นตลาดชุมชน เออแม่สายพี่น้องเนี่ยไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นนะมาเลยว่าเนี่ยเออเขามีอะไรขายมั่งแต่ว่าก็คือพอรู้แต่ไม่เคยมาแต่ว่าถิ่นเขาของลุงก็เลยตรงนี้ แต่สมัยวัยรุ่นนั้นร้านค้าฝั่งนี้มันจะมีตรงนี้มันจะเป็นส่วนมากจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านแต่ว่าก็มาขายของหรือว่าเนี่ยก็มาเปิดร้านเปิดอะไรหรือว่าละเปิดร้านแต่ว่านั่นแต่ว่ามันเป็นคือเชิงเชิงกึ่งกึ่งประเทศเพื่อนบ้านกันพี่น้องเลยก็มีรถตุ๊กตุ๊กกันเนี่ยรถตุ๊กตุ๊กก็เป็นแบบเนี้ยแต่ว่าคันใหญ่สักนิดคือมันจะเป็นส่วนมากมันจะเป็นกึ่งกึ่งแล้วตรงนี้ฝั่งนู้นก็ข้ามมาฝั่งนี้มันร้านค้าอะไรก็คือเป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านอะไรแบบเนี้ยซึ่งของขายก็ขายมากพี่น้องต้องมีลูกเนียงกันแต่เป็นลูกเนียงของเตนีเนาะของขายเยอะมากนี่พวกผลไม้ปากใต้เล่นคือราคาแบบมากอะบอกไม่ถูกคือมันมีสินค้าของปากใต้ก็มีมากเกี่ยวกับแบบปลาเองปลาเลยก็มีครบทุกอย่างเลยพี่น้อง นี่เลยเฮ็ดเคลงก็มีมันมีผักมีอะไรแต่ว่าทุกๆมากผักของภาคเหนือแล้วก็มีสินค้าอะไรแต่ว่าเกี่ยวกับก้องก้องประเทศเพื่อนบ้านนะนะพี่น้องคือไม่รู้เจออะไรดีแต่ว่า ก็คือเดิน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 มาเดินถั่วเดินมดอะไรคือส่วน ส่วนมากจะเป็นผักผลไม้ปะเนี่ยตื้อลูกเงาะนี่ลูกไม้ฉันซื้อมานี่ลูกสี่สิบลูกเงาะนี่มันก็มีเสื้อผ้ามีอะไรปะเนี่ยเดินฉันจะยายซื้อหลายอย่างแต่ว่าเดินไปเดินมาตกลงอะไรก็คือ ได้ไม่ครบตังตั้งใจที่ว่าซื้อแต่ว่าลูกเนี่ยก็คือได้มาได้มาตกใจมากๆนี่คือลูกพีชฉันก็ได้มากันมันเป็นลูกพีชของดอยตุง ไม่ได้แบบท้ายทั้งหมดเพราะว่าเดินเล่นู่นเล่ถึงจะลืมเสือเฮ็ดเคลงมาตักซ่องปองปิวเออฉันยากตกลงอะไรเดินไปเดินมาลุงเดินรอบมาที่รถแล้วเต็มลังรถพี่น้องนี่มันเป็นนุ่มอะไรมันเป็นไก่ๆโปเปี๊ยะมีไส้กะหล่ำปลีมีมีมันฝรั่งอันละห้าบาทพี่น้องซึ่งมันมีน้ำจิ้มแต่น้ำจิ้มมันกินไม่ร้อยแต่ว่าเนี่ยคือถ้ากินโลๆนั้นร้อยใช้ได้อยู่อันห้าบาทนุ่มนี่ อืมมันกินแบบคล้ายๆปอเปี๊ยะอะไรแต่ว่าน้ำจิ้มฉันคิดว่ามันไม่ร้อยกินเปล่าๆร้อนๆจะดีกว่ารอบนี้มาเซอร์เวย์โคนรอบหน้าค่อยมาลาวค่อยตั้งใจมาซื้อของที่เราอยากจะได้